สวนแตงกวาครับอ่าอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไร แล้วก็เจ้าของเป็นใครเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สำลิดศรีสุขค่ะ
อ่าสำริดศรีสุขนะครับ สวนอะไรครับที่เราอยู่ณเวลานี้
วัง หินโค
ฮะ
หินโค
หินโค
จากหินโค
ตำบลเหรอครับ
ตำบลหินโค
อำเภอ
อำเภอเมือง จังหวัดตาก
อ่านะครับ แล้วสวนอะไรครับนี่โอ้โหสวยงามมากเลยครับ ที่เราเห็น
แตงกวา
แตงกวาโอ้โหทำไมมันสวยงามอย่างนี้ครับ มันสุดยอดเลยครับโอ้โหแตกยอดตลอดเลยครับอุ้ยดอกครับ ดอกครับ สมบูรณ์มากเลยเนาะ
จ้าจ้า
เอาอะไรมาใช้
โฟที
อ่า
<laughs>
ใช้ไปกี่ครั้งละ
ฉีดไปสองรอบ
รุ่นนี้เหรอ
จ้ารุ่นนี้ฉีดไปสองรอบ
ก่อนหน้านั้นเคยใช้ไหม
ใช้
อ้าวแสดงว่าใช้มามากกว่าหนึ่งรุ่น ใช้กี่รุ่นแล้ว
รุ่นนี้รุ่นที่สามแล้ว ส่วนนี้ส่วนที่สามแล้ว
ส่วนที่สามแล้วเหรอ
ส่วนนี้ส่วนที่สามแล้ว
อ่าแตงกวาของเรามีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
หกไร่
หกไร่
จ้ะหกไร่
อ่าเปรียบเทียบเลยนะครับแต่ก่อนไม่เคยใช้ โฟร์ทรี แน่นอน
ไม่เคย อืม
ไอ้หกไร่ของเราเนี่ยได้ผลผลิตเพราะว่าเท่าไหร่ประมาณ
มันเป็นสองรุ่นนะ รุ่นนี้สามไร่ รุ่นนี้สามไร่ รุ่นหลังอีกสามไร่ รุ่นนี้สามสามไร่เนี่ยใช้เก็บได้วันละ
อืม
ตันถึง ตันห้า
อืม
อืม
วันละเลยเหรอ
วันละค่ะ
อ้าวแล้วแต่ก่อนไม่ไม่ใช้ โฟร์ทรี มันได้อย่างนี้ไหม
มันก็ไม่อย่างเงี้ยน้ำหนักมันไม่ได้ อืม น้ำหนักมันไม่ได้
อืม
ใบมันก็ดูแลยากพอใบมันโทรมมันก็
ครับ
ลูกมันก็ไม่สวย
อืมแล้วอันนี้พอฉีดพ่น
อืม
โฟร์ทรี ไปที่เราใช้มา สองสาม ครั้งเนี่ยความสมบูรณ์มันเป็นไงเล่าให้เราฟังหน่อย
ความสมบูรณ์คือมันอยู่ได้นาน
ครับ
มันแล้วก็ดอกมันไม่ร่วง
ครับ
อืม มันอยู่ได้นาน มัน มันทน มันเก็บได้เป็น เป็นเดือนเดือนกว่า
นี่ครับ อืมอย่างนี้เลยเนาะนี่โอ้โหดอกดกดกมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ใบสวยมากเลยนะครับอืมนี่ครับนี่ครับแทงยอดมันตลอดเก็บตลอดเลยไหมฮะเนี่ย
อืม ดูแลได้ เก็บทุกวัน
เก็บทุกวันตันกว่าตันกว่าเลยนะ
เก็บทุกวัน วันละตันกว่า เก็บทุกวัน
เป็นเงินเท่าไหร่วันหนึ่ง
ก็แล้วแต่ราคามันถูกมั่งแพงมั่ง <laughs> ไม่แน่ไม่นอนราคาใช่
เออไม่แน่นอนเนาะ เพราะเราคุมราคาไม่ได้
ราคามันอยู่ที่ตลาด
อ่ะ อ่ะงั้นอ่ะแต่แต่ประมาณประมาณการประมาณกี่พันบาทกี่หมื่นบาท
เจ็ดพันมั่ง แปดมั่ง
โอ้โหต่อวันนะครับท่านผู้ชมธรรมดาที่ไหนครับเจ้าของสวนแตงนะครับได้ตังค์ทุกวันเลยอ้าวที่แน่ๆการเอาเอ่อ
ต่อวัน <laughs>
โฟร์ทรี มาฉีดพ่นเนาะมันดียังไงบอกหน่อยลดต้นทุนไหม
ลดประหยัดปุ๋ย
ประหยัดปุ๋ยเหรอ
ไม่ได้ค่อยได้ใช้ปุ๋ย
อืมฉีดอย่างเดียวเลย
ฉีดใช้ฉีดอาใช้ฉีด เมื่อก่อนนี้เราจะใส่ปุ๋ยสองวันใส่ทีสองวันใส่ที ช่วงนี้เราใช้โฟทีคือ จบสวนเราหมดปุ๋ยแค่สองลูก
อืมหกไร่เนี่ยนะ
จ้ะ
อุ้ยประหยัดเยอะเลยเนาะ
อืม ใช่ เพราะว่าเราใช้โฟที
เออแล้วยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงฉีดไหม
ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าถ้าเกิดจะใช้ฆ่าแมลงดอกจะร่วง ลูกจะร่วง
อ๋อ คือพอเราใช้โฟร์ทรีก็หมดปัญหาไปเลย
จ้ะ
ใช่ไหม
เพราะถ้าถ้าใช้ฆ่าแมลง เพราะว่าแตงกวามันออกมันมีลูกเล็กลูกใหญ่ลูกมันไม่โตเท่ากัน ถ้าเกิดเราฉีดลูกเล็กมันจะร่วง
อืมฮึ
อืม
โอเค
ลูกไม่เท่ากัน
อันนี้แตงกวาพันธุ์อะไรครับ
โดนัทเก้าเก้า
โดนัทเก้าเก้าเป็นเบอร์ของมันเหรอ
จ้ะ จ้ะเป็นชื่อเขาบริษัทของเขา
อ๋อ อืม โอเค อ่ะ นะครับ ก็แสดงว่าผลผลิตเพิ่ม
จ้ะ
เพิ่ม สองสามเท่าเลยมั้งเนี่ย
ก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> จ้ะอืม
เออ แต่ต้นทุนลดเรียบร้อย ความปลอดภัยเป็นไงครับ
ก็ไม่มีสารตกค้างนะ เขาก็มาตรวจนะ
อืม อ๋อ มีคนมาตรวจด้วย
มีสิ
โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะครับ
อืมแถวนี้เขาก็มีคนมาตรวจ
อ่ะ เอาใจช่วยครับ ขอให้ได้ผลผลิตอย่างนี้ไปตลอดนะครับ ขอบคุณมากเลยที่เปิดสวนแตงกวาหกไร่ให้เราได้เข้ามาเยี่ยมชม ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ